อุ๊ย ออกมาแล้ว
เอา ยังไม่ทันดูเลย นะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพามาดูวิธี จับจิ้งหรีดที่ง่ายที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวเรามาดูมีแค่ก้านไม้กวาดอันเดียว แล้วก็แหย่เข้าไปในรูนะครับดูครับดู
ถ้ามันมีมันก็ออกมา
ถ้าเกิดว่ามันมีตัวนะครับมันออกมานะครับ มันจะออกมาง่ายมากเลยครับ หมุนหมุนหมุนไหมต้องหมุนหมุนไหมหรือว่าแค่แหย่ก็ออกแล้ว
แค่แย่
ออกไหม
ต้องมาดูกัน
ปกติถ้าโดนตัวมันนี่มันจะ
บางตัวนี้
เอาขาดีดอะ
รูมันลึกอะ
ตอนนี้ไม่ออกอะ
คนนี้เนี่ยออกแล้วออก เนี่ย
ออกมาแล้วครับโอ้ยไหมผมบอกแล้วครับง่ายมากเลยได้แล้วครับตัวที่หนึ่ง ปกติเราต้องใช้วิธีเสียบมั่งขุดมั่งอันนี้นี่ไม่ต้องเลยครับใหญ่อย่างเดียวครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูทั้งคืนเลยครับ ดูว่าเราจะได้กี่ตัว
เดี๋ยวจะลองอีกครับ
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
บางรูนี่ 2-3 ตัวหน่อยครับ
เอาเหรอ
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อเลยครับ
รู้ต่อไปรู้ต่อไป อีกหนึ่งรูครับ
มองไม่หัน
เป็นอะไรออกแล้วโอ้แป๊บเดียวอ่ะ โอ้ได้แล้ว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 ใส่ครับใส่
2 ตัว
ตัวที่สองครับ
ง่ายมากเลย
ได้ง่ายมากอ่ะ รูต่อไปเลยไปตามรูต่อไปเลย หาดิหา
นอนนุนเนี่ย
เอาเลยเลยเลย
มีไม่มีไม่รู้เนี่ย
เลยเหมือนจะมีอ่ะ
เดี๋ยวใช้หินไหม
เรามีแค่ก้านไม้แค่นั้นนะครับ รูมันใหม่อยู่มีอยู่บ้าง บางรูก็ออกแบบ ง่ายมากอ่ะแย่ปุ๊บออกมาเลย บางรูก็ใช้เวลานานเอ้ย
ได้แล้วครับ
โอ้ เห็นไงครับมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก ผมเห็นครั้งแรกผมยังตกใจเลยอะไรวะ
ตัวใหญ่ด้วยครับ
มันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ไปต่อ
3 ตัว
ดูหน้านายพรานหน่อยดิ สุวัสด์ครับสุวัสด์ได้ต่อ
อุ๊ย ออกมาแล้ว
เอา ยังไม่ทันดูเลย
ออกมาแล้ว
ยังไม่ทันมองกล้องเลยออกแล้ว โอ้ ง่ายมากอ่ะ ง่ายมากๆเลยครับเป็นไงครับมีความรู้สึกว่า ง่ายจนไม่รู้จะเรียกว่าง่ายยังไงนะครับ ไปต่อครับไปต่อครับ
หนึ่งตัวแล้วนะครับ
แป๊บเองอ่ะ ตัวเล็กมากเนี่ย
ไม่ใช่ตัวเล็กไม่ใช่ตัวเล็กมันใหญ่วันเนี้ยเนี่ยมันร้อนเนี่ยคุยเห็นไหมเนี่ยถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
ไม่ถึงว่า
เห็นแล้วเนี่ย
นะครับปกติเราจะอยู่ไหนเนี่ยเห็นไหมปกติเราจะเสียบครับ เอาแย่รูเลย
ผมแม่เดี๋ยวจะเสี่ยงดูลองดูครับ ได้แล้วครับ นี่
ได้แล้วครับอันนี้ไม่ต้องถ้ามันร้องนี่ไม่ต้องเสียเวลาแย่เลยครับ
ได้แล้วครับ
ไปต่อครับไปต่อครับ
น่าตัว
ตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้า
อย่าเลยนะครับ
แย่เลยแย่เลย ไฟฉายสองดวงอย่างชัด
ไม่เกี่ยว
แย่รูที่แย่ต้องเป็นรูตัวผู้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรูตัวเมียนี่ไม่รู้ว่ามันจะแย่ออกหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นรูตัวผู้นี่มันแย่ออกครับ อันนี้รูมันโค้งหรือเปล่า
ใช่ครับ
ข้อเสียของการแย่รูก็คือถ้ารูมันโค้งนี่เราหมดสิทธิ์ครับ ไปหารูอื่นต่อถ้ารูมันโค้งอ่ะ
มันดังแตกๆนะ
มันดีดสู้อ่ะ
โอ้โหไม่ได้
นี่รูโค้งคือหมดสิทธิ์ครับ เราต้องหา รูที่มันตรง
หมด แต่ไม่รู้ว่ารูเป็นยังไง
แย่ง่ายอยู่ โอ้รูตรงอย่างนี้นี่ มีโอกาส
โอ้ได้แล้วครับผม
เสร็จครับ อีกหนึ่งแต้มครับ
นั่นเดี๋ยวช่องให้ละ ตัวใหญ่ด้วยอะ
จิ้งโกร่งครับจิ้งโกร่ง มันไม่ใช่จิ้งหรีดนะครับมันเป็นจิ้งโกร่งครับ ยอดเลยเป็นไงครับ เห็นคลิปนี้แล้วเอาไปทำที่บ้านนี่รับรองสูญพันธุ์แน่นอนครับ
เอาไปรูใหม่แล้ว
เพิ่งมาเห็นที่นี่เลยครับว่าเขาสามารถแบบหาจิ้งหรีดโดยการแหย่รูได้
โอ้โหใช่รูเดียวกันจริงๆครับโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาออกแล้วจ้า
เอาเนี่ย
เกือบไปแล้ว
โอ้
มัวแต่ดูอีกรูหนึ่ง
โอ้โหมีนี่ก็มีนี่หนึ่งรูอะ
โอ้
สามรูนู่นนะ
สรุปแถวนี้เยอะ ใช่ครับใช่ครับ
รูไปรูข้างบนนะครับ ตัวออกมาหนึ่งนิดหนึ่งเลยครับ โอ้ย
โหรูลึกมาก
อ๋อไม้ไม่ถึงหรอครับ
ไม่สั้นไปเหรอมียาวกว่านี้ไหม
เดี๋ยวลองดูไม้นะ ไม่ออกก็แล้วแต่นะ เห็นตัวแบบนี้ออกยาก กลับมา ตอนดีอีกแล้วครับ
นี่ออกแล้วชึบไป เสร็จครับเสร็จแล้ว
ได้อีกแล้ว
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วใส่กล่องใส่กล่อง โอ้หลายตัวแล้วหลายตัวแล้ว เนี่ย
แปดตัวอยู่แล้ว
เป็นไงครับ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ได้ประมาณเกือบ10ตัวแล้วเป็นอะไรที่ เจ๋งมากเลยอุปกรณ์ก็ง่ายๆเลยครับนี่ ไหนดูอุปกรณ์หนะครับดูอุปกรณ์หน่อยนี่ครับ ก้านทานมะพร้าวครับแย่เข้าไปในรูเลยนี่ครับ วันนี้ฝนตกครับมันก็เลยปิดรูกันไปซะเยอะครับเป็นไงครับ โอ้
หนึ่งสอง
ผมว่าจิ้งหรีดสูญพันธุ์แน่นอนครับถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้ โอเคแต่ก็ยังมีโอกาสรอดอยู่เพราะว่าถ้าเกิดว่า รูมันโค้งแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่ก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือตัวที่เราได้นี่ก็จะมีแต่ตัวผู้ ก็เลยไม่น่าจะสูญพันธุ์เพราะว่ามันมีตัวผู้เราได้ตัวผู้ตัวเมียก็ยังมีโอกาสไป ไข่ต่อนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ครับผมสวัสดีครับ